หนูรู้จักยุยยุยเชียงใหม่ไหมพี่คันนิ้งไงคะ <laughs> พี่คันนิ้งไง พี่คันนิ้งก็เหมือนนะหนูว่าเหมือนแบบยุยยุยอยู่นะ น่ารักไงน่ารักมาก หนูไม่เข้าใจแบบพี่คันนิ้งทำไมน่ารักได้ขนาดนั้นนะหนูชอบรูปเซตพี่คันนิ้งที่เป็นนี่มากเลยเซตไก่อะทุกคน ที่แบบว่า
เออที่อุ้มไก่น่ารักมาก
น่ารักอะพี่คันนิ้งคอยาวอะสวยอะ
ฉันก็ขอยาวนะ
แต่ไม่สวย
ตายละ
ตาเล่น
ไล่ออกออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้
นี่ไม่ใช่ห้องเธอนี่ห้องฉัน
นี่ห้องฉันจ้ะผ้าปูของฉันกระจกของฉันมีอะไรช่วยของเธอบ้าง
กระเป๋า
เธอมาวางฉันมาก่อน
พี่เสือ
<laughs> เรื่องของฉัน
พี่เสือตัวนี้
ไหน
ตัวนี้
ตัวนี้ของฉันเว้ย
ตัวนี้ไงเอ้ยทุกคน
ตัวนี้ของเธอ
ใช่ไง
ดูจมูก
ทุกคนหนูมีอะไรให้ดูด้วยนี่นะคือแบบหนูทำอย่างนี้ต่อหน้าแม่แล้วแบบแม่ก็ดุหนูว่าจะทำแบบนี้ทำไม แม่แบบไม่ให้แกล้งพี่เสือ <laughs> น่าเกลียดมากเลย
ก็ว่าทำไมพี่เสือหน้าแบนเข้าไป
<laughs> ดูพี่เสือหน่อยดิ
<laughs> น้องแบบ เศร้าอ่ะทำไมน้องเศร้าจังน้องไม่เหมือนเสือน้องเหมือนปลาดุกเลยอ่ะ
เอาวันนี้ทำให้
ทำไม่ได้จากจมูกโด่งเกิน